โอ้โห อากาศบนพื้นโลกนี่ดูดีจังนะ แต่ว่าเรากะจะมาป่าเมซอนไม่ใช่เหรอ นี่ไม่น่าใช่ป่าเมซอนนะ เพราะว่าป่าเมซอนไม่มีแบบนี้นี่นะ เฮ้ย มาผิดที่อีกแล้ว เออ กลับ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 เอ้า TARDIS ล่ะ TARDIS ฉันล่ะ เนี่ย ฉันจำได้ฉันจอดมันไว้ตรงเนี้ย เฮ้ย TARDIS ฉันหาย มันหายไปไหนอะเฮ้ย ไม่นะ ไม่ เฮ้ย เดี๋ยว นั่นอะไรอะ มีบ้านคนอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ โอ้โหไม่น่าใช่ป่าเมซอนหรอก สงสัยไปแค่ป่าธรรมดาแล้วมีคนมาสร้างบ้านอยู่อะแค่สองบ้านเอง โอ้ บ้านนั้นไม่น่าจะมีคนอยู่นานแล้วล่ะ for sale เหรอ ขายใช่ไหม ได้ ตังค์อะฉันหาได้อยู่แล้ว รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันขอมาเช่าอยู่หน่อยแล้วกันอะแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาเงินมา คอยดู ฉันจะไปเอาเงินมา แต่ในป่า เราจะเอาจากไหน ไม่เป็นไรหรอก เออไปเอาเงินมา ได้เงินมาแล้ว เย่เย่แค่ใช้วิธีการง่ายๆเลย ก็แค่เอาใบไม้มา เปลี่ยนอะตอมให้มันกลายเป็นแบงค์ธนบัตรได้แล้ว โอ้โห นี่คงเป็นคนขายที่นี่ใช่ไหมครับ อ๋อก็ประมาณนั้นแหละครับ โอเคครับ โอเค แล้วผมจะขอเช่ามาหน่อยได้ไหมครับ กี่วันครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจครับ ผมก็จะอยู่เท่าไหร่สักก็ไม่รู้อะงั้นเดือนหนึ่งไหมครับ ก็ได้ครับ เดือนหนึ่งนะครับ โอเค เท่าไหร่ครับ ก็ 64 ดอลลาร์ครับ โอเค นี่เอาไปครับ อ่ะ เอาไปครับเนี่ย โอเคครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ขายให้ ไม่เป็นไรครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาป้าย for sale ออกก่อน ครับ เชิญตามสบายเลยครับ โอ้โห ที่นี่น่าอยู่ด้วยเนี่ย โห มีเฟอร์นิเจอร์ให้อยู่ด้วย แต่ให้แค่เช่า โอ้ เสียดายอยากซื้อ มา เดือนหนึ่งตั้ง 64 ดอลลาร์ โอ้โห โอ้ มีจานอะไรให้ด้วย โอ้โห ที่นี่เจ๋งดีฮะ โอ้ ทุกอย่างพร้อมเลยอะ ฮะ นี่ เอาไป ชึบ โอเค นี่คือกุญแจบ้านเรา โอเค โห ชั้นบน โห เจ๋งอะ นี่ เจ๋งนะเนี่ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาก่อนแป๊บนึง คุณครับคุณครับ อะไรอีกล่ะครับ คือผมสงสัยครับทำไมบ้านตรงนู้นเขาคุณไม่ขายไปด้วยล่ะครับผมเห็นคุณขายแค่บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังนั้นคุณไม่ให้ขายเลย ก็ มันมีประวัติที่โหดร้ายครับผมก็เลยไม่อยากขายมันครับ เหรอครับแล้วมีใครอยู่ที่นั่นอยู่ป่ะครับน่ะอ๋อไม่มีหรอกครับ โอเคครับโอเคครับโอเคแล้วงั้นผมจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งครับได้ครับตามสบายครับ โอเคครับงั้นคุณเข้าไปได้แล้วครับครับ ที่นี่น่าอยู่แฮะ มีคนใหม่มาแล้วเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ตาม ฉันก็ชอบที่จะทำแบบนี้อยู่แล้ว วันนี้ง่วงแล้วไปนอนก่อนดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยง่วงง่วง เอ้ย มา นอนเลยแล้วกันชึบ โอ้โหโหหลับไปนานเชียวเรา เฮ้ยเมื่อคืนเหมือนได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กจากบ้านหลังนู้นก็ไม่รู้สงสัยหูฝาดมั้ง เฮ้ย เอ้ย เมื่อยเหลือเกินนอนทั้งคืนเลยโอ้ย ว่าแต่ เราหูแว่วจริงเหรอ คนอย่างเราเนี่ยนะ จะใช่เลย อาจจะใช่ก็ได้นะตั้ง 2,000 ปีแล้ว กินข้าวดีกว่า กินอะไรดีเนาะ ไปหากินในห้องครัวดีกว่าเผื่อมี โอ้มาดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะ